วันนี้ก็ต้องเรียนว่าจังหวัดนนทบุรีนั้นโชคดี ท่านผู้เกียรติครับ ที่ผมบอกว่าโชคดีนั้นเพราะว่า ทุกทั้งสามท่านนะครับโดยทางโรงเรียนการแสดงศิลปะการแสดงก็เช่นเดียวกันเนี่ย นะครับมีเป้าหมายในการก็คืออยากจะให้ นะครับ เด็กเยาวชน มีเวทีที่จะแสดงออก มีสนามที่จะได้เล่นกีฬา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาดีๆก็คือบาสเกตบอล3 คน
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะเป็นกีฬาที่ใหม่ที่ปรับปรุงจากสถานที่ที่ต้องเป็นสนามบาสมาตรฐาน
ครับ
มาเป็นสนามบาสที่สามารถที่จะ ปรับให้ลดพื้นที่ลงมันก็จะเกิดประโยชน์กับ เด็กเยาวชนหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุอย่างผมนะฮะก็มีโอกาสที่จะได้ออกกำลังกายได้เนี่ยโอ้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย กิจกรรมบาส3 คนเนี่ย นะครับมันสามารถที่จะเล่นกันในครอบครัวก็ได้
ครับ
พ่อแม่ลูกก็จะเล่นกีฬาบาส3 คนก็ได้อย่างเงี้ยนะครับถือเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมเลยแล้วก็ผมคิดว่าตรงเนี้ย ผมจะขออนุญาตนะครับนำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ไปขยาย ผลในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีให้มีทุกตำบลหมู่บ้านและก็ชุมชน
ครับ
อันนั้นประเด็นที่หนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็ยังทางห้างเอ็กพนานะครับก็ยังได้ร่วมกับทางโรงเรียนศิลปะการแสดงซุปเปอร์สตาร์ จัดให้มีการประกวดการแสดงนะครับการ เต้น
Cover Dance ครับ
นะครับประกอบเพลง ตรงนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ สำคัญตรงว่ามันเป็นเวทีที่จะให้ลูกๆเด็กเยาวชนเนี่ยได้มีเวทีในการแสดงออก
ครับ
ในการแสดงกิจกรรมที่สร้างสรรค์
อืม
แทนที่จะปิด นะฮะให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยไป แอบแสดงกิจกรรมต่างๆตรงนี้มันเป็นเวทีแสดงออกแล้วเขาผู้ปกครองก็จะได้ชื่นชมความสามารถของลูกหลาน นะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยจะมี ทักษะมีความคิด ดีๆก็จะสามารถแสดงออกในเรื่องกิจกรรมต่างๆตรงที่ผมว่าเป็นช่องทางที่ดีนะครับฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางห้างเอพนาทางชุดอิฐแล้วก็ทางซุปเปอร์สตาร์นะครับที่กรุณานำสิ่งดีๆมาให้โอกาส พี่น้องเยาวชนคนนนทบุรีครับ